สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวเขยลาวยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ มาเลาะบ่วงครับ มาเลาะบ่วง เลาะกรง เลาะเบิ่งกรงนะครับ ที่มาใส่ไว้วันก่อนนะครับ หนาวครับยามมื้อเช้ามื้อนี้ ฝนก็ตกๆ แหน่จักหน่อย เลาะแล้ว เอ้ย เลาะเบิ่งบ่วงแล้วก็สิใส่เพิ่มอีกครับ เดี๋ยวสิพาไปใส่ทางพู้นนะครับ ทางป่าริมห้วยนะครับ มาครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มาฮอดป่าแล้วครับ ป่านี่ละที่เฮาใส่กันมื้อก่อนนะครับ ไปเบิ่งกรงก่อน ลืมเอาเหยื่อมา ได้หอยเชอรี่มาสองสามหน่วย แต่ลืมเอามา เอาไว้วันหลังค่อยเอามาใส่อีก เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ซะก่อน เพราะว่าอยู่นี่ก็ใส่ เอามันใส่ บ่ฮู้มันสิกินบ่ มัน ยังคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้มันสำปะหลัง เอามันมาเฮ็ดเหยื่อ สงสัยมันบ่กิน ก็เลยเฮ็ดเอาบ่วงลวดมา เฮ็ดบ่วงลวดมานำ แต่สิใส่อันนี้ซะก่อน โอ้ ทางเว้ย คุณพี่น้องเอ้ย คักอีหลี ทางหนู โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวครับ จั่งเอาบ่วงมาใส่ ยังคือเก่ากรงนี่ก็ได้ มิดซีรี เหลืออีกพุ้นครับ บัดนี้ อยู่มุมนั้น ลมๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ ลมแฮง โอ้ย มาบุกป่านี่อีกเทื่อหนึ่ง ข้าวกำลังสุก หนูกำลังมาลงมา หนูกะ บ่รู้ว่าสั่นตอกมันเข้าบ่เนาะ ป่าก็ฮกๆ พี่น้องเอ้ย คัน สิลองเอาตอกมาสั่นลองเบิ่ง หม่องนู้นล่ะ บูป่านี่แหละครับพี่น้องหอดแล้ว บ่วงนี่ยังคือเก่า กงก็ยังคือเก่าพี่น้องเลย กง ยังตั้งคือเก่า บ่หมานครับพี่น้อง โอ้ยบ่หมานเลยครับ บ่หมานบ่หมาน เดี๋ยวจะไปเบิ่งบ่วง 2-3 อันอยู่หั่น จังไปใส่ใหม่ บ่วงอันนี้มันเก่าแล้วครับบ่วงได้ปีที่แล้วนี่ บ่มั่นใจก็เลยเอามาเปลี่ยน แต่ว่าย้ายหม่องใส่แล้วครับบัดทีนี้บ่ได้ใส่แถวนี้ จักหม่องใดแน่เราลืมเลยล่ะ มัน อันนี้หลาย อยู่นี่ก็ยังคือเก่า อยู่นี่ก็ยังคือเก่าครับนี่ หลักบ่วง โอ้ ยังคือเก่าพี่น้องเลย บ่มัน บ่มันก็กลับไปใส่บ่วงครับบัดทีนี้ ไปหาใส่บ่วงทั้ง ใส่หม่องหูหม่องขวยมันเลยครับใส่อยู่ปากหูมันเลย ไปใส่ใกล้กับหูมันเลยไปที่นี่ มันแต่มาพ้อว่านนี่ หูมัน ไปครับย่างบูป้าอ้อยไป กลับขึ้นไปใส่บ่วงบ่พอยังแล้วก็ได้ ครับเมื่อกี้ก็ไปยามบ่วงมาแล้วนะครับก็ บ่ได้หยังบ่มานก็เลยกลับมาใส่บ่วงครับบัดนี้ บ่วงก็ เป็น ตอไม้โจดครับเอาตอไม้โจดเฮ็ด บ่วงเบอร์15ลวดกับเบอร์15ครับ เดี๋ยวจะมาใส่ หม่องนี้ครับผมเห็นทางมัน เห็นบ่พี่น้องทางมันลอดข้างใน ทางมันครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไว้ ใส่ไว้พุ่นครับพี่น้อง คันบ่วงเห็นบ่ ใส่ไว้หั่น ไปครับ มื้ออื่นยังมายาม เดี๋ยวยังบ่วงอีก9อันมาเท่นเพราะว่าเฮ็ดมา10อัน เดี๋ยวสิ เลาะ ไปทางพุ่นนะครับเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆแต่ว่าป่าหกเราต้องขึ้นซะก่อนครับหม่องนี้ ป่ามันหก ป๊าด ป่าหกแท้ บุอย่างเดียวครับพี่น้อง ป่านกเนาะ หกแฮงครับ อู้ย เอเล่เลยครับ หม่องมัน พุ้น เป็นแปน ใส่อีกตาหนึ่งครับพี่น้อง หม่องนี้ ทางมันแปนขนาดเลยครับ ทางมัน ใส่อยู่ซุมื้อเลย ทางมัน อยู่ริมน้ำครับ โอ้ สั่นเลยหม่องนี้ เดี๋ยวครับ หาเบิ่งจักคราวกัน บ่วงก็ใส่แล้วแหละครับพี่น้อง ก็เลยพามาเบิ่งบ่วงอีก บ่วงคันดีดครับตัวนี้ เฮ็ดคันดีด ว่าสิไปแต่งมันใหม่อยู่ว่ะ มันสายสั้น เอ้ย สายมันยาวโพด เดี๋ยวสิแต่งมันใหม่ แต่งให้มันดีดดีกว่านี้อยู่ หนูหลายดีพี่น้อง ไอ้เหมืองมัน บอนมันเลย มีอันหนึ่งอีกอยู่พุ้น คันดีด เดี๋ยวสิมาเฮ็ดบ่วงลวดเพิ่มอีกครับ จัก 20-30 อัน โอ้ หลายแฮงครับ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีผู้ใดหา บ่มีคนหาเลย ปีที่แล้วคือกันครับ ตอนที่ลงมาจากนคร มาเบิ่งกับป๊าดหนู แต่ว่าปีที่แล้วฟ้าว บ่ได้หา ก็เลยปีนี้ก็มาอยู่บ้านก็เลย มาสำรวจเบิ่ง แต่ก็เห็นอีหลี ข้างป่าอ้อยนี่แหละครับ <coughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งบ่วงตาหนึ่ง จั่งกลับเมือครับ บัดนี้แล้วแล้ว ใส่บ่วงก็ได้ บ่ว่ากันนะครับ บางจุดบางบ่อนก็บ่ได้เห็นนำครับ ตอนที่ใส่ เพราะว่าคนเดียวครับ มันหก บ่มีตากล้อง บ่มีทีมงาน มาคนเดียวก็เลยลำบากแน่ ใส่คนเดียวครับ อีกอันหนึ่งอยู่นี่ อยู่ป่านะครับ มาบุกใส่เมื่อวาน นี่ครับ คันนี้ บ่แม่นแปนคนนะครับ มันเล่นจนว่าแปนเบิดทีบทางมัน บ่แม่นหยังเอาโลด มันอยู่ในนี่ประจำเลย ก็เลยมาเฮ็ดไว้ ตรงมันเล่นติเลยพี่น้องเลย ห้วยมันเล่น จนว่าแปนเบิดพุ้น สิมากองข้าว หรือว่ามา สิลองเอาตอกมาสั่นลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นตาบ่ สั่นตอก สิลองมาลองเบิ่งดู เอาตอกมาสั่นลองเบิ่ง สิมายืนสั่นลองเบิ่งจักเทื่ออยู่ครับ ให้แล้วเวียกแล้วงานอีกสักก่อน เพราะว่า ข้าวก็บ่แล้ว ยางก็ต้องกรีด มันบ่ค่อยมีเวลาครับ ให้แล้วจักอย่างหนึ่ง แล้วข้าว จั่งสิลองมาสั่นลองเบิ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง เอ้อ โอ้ย โอ้ย หนามจับตัวนี้ โอ้ คิดว่าสิมายืนสั่นตอกอยู่นี่ครับพี่น้อง มันโล่งหม่องนี้ หม่องนี้มันโล่ง สามารถแนมเห็นไกลได้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมันเล่น แปนมาเป็นหยังเลยครับ แปนครับอีหลี หนูคั่วบักใหญ่แล้วครับอยู่นี่ เดี๋ยวสิมายืนสั่นตอกจักเทื่ออยู่ เอาครับพี่น้อง บ่วงก็ใส่แล้วแล้ว สิได้เมือแล้วครับบัดทีนี้ มาหาเกี่ยวข้าวกัน มื้อเช้าก็บ่ได้ตัดยางดอกครับ มื้อเช้านี่ เพราะว่าฝนตก ฝนตกจักหน่อยครับ ตกบ่แฮงดอก มันลม ก็เลยบ่ตัดมื้อคืนนี้ เดี๋ยวกลับมาเกี่ยวข้าวครับบัดทีนี้ จั่งใดก็ฝากไว้เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้กับบ่าวเขยลาวเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม สวัสดีครับ